We wanna be all saints, trying hard to be someone else. All we want is please, giving us, giving no time to breathe. This is our identity.
สวัสดีครับ วันนี้อยู่กับ AofBangnara นะครับ เราอยู่กับเกม FIFA Online 4 นะ หรือเกมเติมตังออนไลน์4นะครับ วันนี้นี่ผมจะมีนัดรีวิวทีมให้เพื่อนๆดูนะ ซึ่งผมสามารถเล่นทีมฟรีเนี่ยจนขึ้น Challenger ได้แล้วนะ โดยมีคนถามว่าทีมของผมเนี่ยมีตัวอะไรบ้างที่ใช้ในการขึ้น Challenger นะครับ ก็มีคริสเตียโนโรนัลโดครับ เป็นกองหน้าฝั่งซ้ายนะครับ โดยเขาเนี่ยมี stat กองหน้าถึง 98 นะครับ มีความเร็ว speed ต้นที่ดี มีความแข็งแกร่ง มีความเร็ว มีความคม มงบอลดีนะ ยืนตำแหน่งดี ปฏิกิริยาดีนะ skill ก็ค่อนข้างดีครับ skill ของเขานั้นมีพุ่งล้มเพื่อให้ได้ฟาวล์นะครับ ชอบเล่นลูกทักษะครับ ยิงไกลได้ดีครับ เลี้ยงบอลได้รวดเร็ว แล้วก็เลี้ยงบอลหนีได้ดีนะ แล้วก็มีทักษะถึง 5 ดาวเลยทีเดียวนะครับ เป็นระดับ World Class นะครับ FP ที่ใช้นี่ 19 ค่อนข้างเยอะแต่ว่าคุ้มนะครับ ราคาของเจ้าตัวนี่บวก1นี่น่าจะอยู่ที่ 80 กว่าล้านนะ ตอนนี้ขึ้นมา 88 ล้านแล้วนะครับผม ตัวที่ 2 ครับ ผมให้ยืนเป็นหน้าเป้าครับ นั่นคือเฮอร์นันเคสโปครับ ได้ฟรีมานะ แต่ว่าถ้าเพื่อนๆไปซื้อเนี่ย ผมว่ามันไม่แพงหรอก ประมาณตอนนี้ประมาณ 13 ล้าน แพงเลยแม่งเลย <laughs> ก็ตอนแรกนี่ก็จะมีช่วงที่ลดไป 9 ล้านกับ 7-8 ล้านก็มีนะ ก็เก็บตังค์ไม่นานนะ เดี๋ยวก็ได้นะครับ ซึ่งผมใช้เป็นบวก2นะ ก็มี speed ต้น มีความเร็ว มีการจบสกอร์ที่ดีนะครับ แต่ว่าต้องบอกนิดหนึ่งครับ เจ้าตัวสูง 184 ครับ หนัก 78 น้ำหนักมาตรฐานนะ แต่ว่าวิ่ง เอาจริงๆวิ่งช้ากว่าโรนัลโดนะ โรนัลโดวิ่งหลุดกับเคสโปวิ่งหลุดนี่คนละชั้นเลย แต่เคสโปเนี่ยถ้าศัตรูเข้ามาข้างหลังแล้วกำลังวิ่งลากบอลอยู่เนี่ยเขาจะล้มยากครับ แต่ถ้าโดนปะทะจากข้างหน้าหรือข้างๆเนี่ยจะแทบเสียบอลไปภายในทันทีเลย ก็แล้วแต่เพื่อนๆถนัดแล้วกันนะ แต่สิ่งที่ผมชอบนี่ก็คือ เพราะว่าเขานั้นมีนิสัยที่มีอยู่นั่นคือปั่นโค้งได้ดีนะแล้วก็มงบอลได้ดีคือ2ทักษะที่กองหน้าควรมีเลยทีเดียว เขามีการมงบอลที่สูงทีเดียวนะครับ 98 ครับ จบสกอร์100เห็นไหมเป็นสิ่งที่กองหน้าควรมีครับถนัดเท้าขวา 5 เท้าซ้าย 4 ครับ ผ่านไปอีกหนึ่งคนแล้วนะครับ คนต่อไปคีนจริงๆคีนเนี่ยผมเพิ่งเอาเข้ามาเล่นๆนะ จริงๆเนี่ยผมใช้เดยกครับเดยกนี่ก็คือเป็นหนึ่งในกองหน้าที่ทำให้ได้ Challenger เลยนะครับ โดยเดยกเนี่ย เดยกเนี่ยเป็นหน้าเป้าเช่นกันนะ แต่ว่าเล่นปีกได้นะ แต่ผมบอกเลยเขาช้านะ เล่นหน้าเป้าดีแล้ว ไว้หน้าเป้าอีกตัวเนี่ยที่เขามีนิสัยที่มีอยู่ก็ตามสูตรครับ มีมงบอลได้ดีครับ แล้วมงบอลร้อยเลยทีเดียวนะ แต่ว่าลูกวอลเล่นี่ห่วยนะ ปฏิกิริยาน้อยนะ แต่ยืนตำแหน่งค่อนข้างโอเค ยิงไกลพอได้ครับ แล้วก็โจสเกลอดีเป็นคนที่ถนัดเท้าขวา5นะเท้าซ้าย3นะ แต่บางทีเพื่อนๆลองยิงเท้าซ้ายดิแม่งคมซะงั้นแล้วแต่จังหวะนะครับ เสียค่า FP ไป15ครับ สูง 191 ถือว่าสูงมากนะ แต่ว่าน้ำหนักเขาก็มากเลยทีเดียวนะ ถือ 92 นะ คือหนัก 92 อะคิดดู หนักมากๆนะ เป็นปี GR นะ หรือ Golden Rookie นั่นเองครับ มี skill ทักษะ 3 ดาวนะครับ CM ครับ คนนี้นี่ต้องบอกเลยว่ามีผลต่อทีมเยอะเลยทีเดียวนะ โดยเขาเนี่ยเป็นคนที่ทำเกมรุกและเปิดมุมของผมนั่นเองนะ เป็นตัวกองกลางตัวรุกนะ หุ่นผอมครับ สูง 181 นะ หนัก 68 หุ่นผอม นะ เกิดปีเดียวกับผมเลยนะครับ ก็คืออายุนี่ 28 ปีบริบูรณ์ ทักษะ 4 ดาวครับ มี skill คือยิงไกลแม่นยำยิงไกลได้ดี แล้วก็สร้างโอกาสให้เพื่อนได้ดีครับ ราคาของเจ้าตัวนั้นที่บวก1ก็อยู่ประมาณที่3.9 ล้านครับ โอ้โห เพื่อนเล่นวันเดียวก็ได้แล้วเนี่ย ดีไม่ดีได้เปิดฟรีได้อีกนะ แถมได้ตัวที่ถนัดเท้าซ้ายเท้าขวาและยิงคมขนาดนี้ เจ้าตัวมีข้อดีอย่างคือ วันดีคืนดีเนี่ยเจ้าตัวก็ทะลุช่องแบบเราส่งบอลคอสกันไปมาใช่ไหมอยู่ดี เจ้าตัวก็วิ่งขึ้นไปทะลุช่องเองก็มี จังหวะเจ้าตัวทะลุช่องนี่สวยๆก็มีเยอะครับ แล้วแต่ดวงนะ แต่ว่ามีไม่บ่อยผมต้องบอกเลย มีอยู่ช่วงนี่โอ้โหนี่บวก2อยู่ที่5.9 ล้านนะ แต่มีอยู่ช่วงนี้เจ้าตัวค่าตัวถึง 14 ล้านเลยก็มีนะครับ กุลลิตครับเป็นกองกลางที่ผมชอบอีกคนหนึ่งครับ ที่เป็นกองกลางที่เล่นกองหน้าได้ดีกว่าซะงั้นนะ แต่ผมครับจับเขาอะเล่นมาที่กองกลางนะเขาเป็นกองกลางที่มี speed ได้ดีครับ มีความสูงเท่ากับเดอร์ดิยอกเลยนะครับ แล้วก็ถนัดเท้าซ้ายขวาใน 5 เท่ากันเลยยิงทางไหนก็ยิงได้ไปเลยครับน้ำหนัก 88 นะ แต่ว่าผอมเพราะว่าเขาสูงนะครับมงบอลได้ดีครับ แล้วก็สร้างโอกาสให้เพื่อนได้ดีนะ เลี้ยงบอลได้รวดเร็วนะครับ เป็นตัวที่ขึ้นมาโหม่งบอลบ่อยนะครับ แล้วก็วิ่งทะลุช่องได้ดีนะ เป็นตัวที่ยืนได้หลายตำแหน่งครับ ผมบอกเลยว่ายืนกลางรุกก็ได้นะ ราคาบวกหนึ่งเขาตอนนี้นี่ถูกนะครับ ตกลงมาเหลือที่2.5 ล้านนะ แต่ฝีเท้าเนี่ยคุ้มค่าคุ้มราคานะครับ แต่ด้วยความที่เป็นกุลลิตครับ ตัวกองกลางตัวเทพครับ FP ที่ใช้ก็ค่อนข้างเยอะครับ คือ 20 เลยทีเดียว ไปตัวต่อไปครับกองเต้ครับกลางรับสุดฮิตนะสำหรับผมนะ คนอื่นจะใช้ตัวอื่นนะ ใช้วีเอล่าอะไรอย่างงี้กันนะ แต่ผมนี่ใช้ของเต้ครับ ผมรู้สึกว่ามันโอเคกว่านะครับ โดยกองเต้ครับสูง 168 ครับ หนัก 68 ครับหุ่นผอมครับ ถนัดเท้าขวาครับ เท้าซ้ายยิงไม่ดีเลยครับ คือ 3 นั่นเองครับ มี skill ที่ได้มาก็คือได้รับบาดเจ็บยากนะ ทักษะ 3 ดาวนะ อายุเท่าผมนั่นเอง ก็คือเป็นการรับที่ค่อนข้างจะขยันครับ ว่องไวครับ เข้าถึงบอลนะครับ ขยันไล่นะ มีความดุดันในการเข้านะ ก็พยายามปั๊มเนี่ย เจ้าตัวเนี่ยพยายามจะปั๊มบอลตลอดเวลานะ แต่ถามว่า อึด 99 เนี่ยเจ้าตัวหมดไหมก็หมดเหมือนกันครับตอนช่วงท้ายๆเกมแล้ววิ่งไล่มากๆคนเดียวมันก็หมดแหละครับอยู่ที่เพื่อนๆจะบังคับเขาได้ดีแค่ไหนนะครับสำหรับคนนี้ลูกมงนี่ไม่ค่อยมีครับแต่ลูกยิงนี่ก็พอมีบ้างครับสำหรับคนนี้ครับ คนต่อไปครับเปาโลมาดินี่ครับเป็นแบ็คที่ผมเลือกใช้เพราะว่าเขามีความเร็วที่ดีและเขายังเป็นกองหลังที่ดีด้วยนะเขามี skill เข้าปะทะได้ดีครับทักษะ2ดาวนะเจ้าตัวสามารถมีความอึดนะแล้วก็มีความเร็วมี speed ต้นที่ดีครับอาจจะควบคุมบอลได้แย่นะเนื่องจากเจ้าตัวเนี่ยมันไม่ได้ใช่เป็นตัวปีกตัวอะไรนะเป็นแนวกองหลังกับปีกซ้ายแบ็คซ้ายมากกว่านะครับ ซึ่งเจ้าตัวเนี่ยเลเวลบวก1เนี่ยก็น่าจะไม่กี่บาทครับโอ้โหตอนนี้นี่เหลือ2.5 ล้านครับโอ้โหพูดง่ายๆตัวของผมนี่เกือบครึ่งทีมนี่เพื่อนๆซื้อได้สบายๆครับเล่นวันสองวันนี่ก็ได้แล้วต่อไปเป็นฮุมเมลครับกองหลังครับที่ผมเอามาลองใช้แล้วผมรู้สึกว่าโอเคดีนะแต่ว่า เขาบอลดีอะไรดีหลายๆอย่างครับแต่ว่าเขาเรื่องลูกมงเนี่ยเขาไม่ค่อยโดดเว้ยเขาไม่ค่อยโดดนะแล้วความดุดันเขาน้อยเวลาเขาชนเขาเข้าปะทะเนี่ยปะทะได้ไม่ดีครับ ก็แล้วแต่เพื่อนๆชอบเลยกันนะครับเจ้าตัวค่อนข้างสูงครับ161ครับหนัก92ครับปุ่นมาตรฐานครับผม ต่อไปครับวาจิลฟันไดครับเป็นกองหลังที่ผมตอนหลังเนี่ยเอามาแทนมาโนลาสนะแล้วก็ใช้ยาวเลยเป็นฟันไดบวก5นะผมก็เก็บตังค์แล้วก็คิดอยู่ว่าผมจะเปลี่ยนเป็นฟันได PTT หรือเปล่านะเพราะเจ้าตัวปีนี้เนี่ย ค่อนข้างจะช้านะครับโดยเจ้าตัวเนี่ยมีความเร็วแค่83นะ80ต้น speed ต้นเนี่ย79นะครับกระโดดดีมงดีนะแต่ว่าลูกพลิกตัวเนี่ยเจ้าตัวค่อนข้างน้อยครับบางทีก็ขึ้นไปช่วยเพื่อนมงนะก็คือได้รับบาดเจ็บได้ยากแล้วก็มีการมงบอลได้ดีด้วยนะครับ ก็เป็นกองหลังที่ดีตัวครับกองหลังก็เหมือนกองหน้าครับเวลาขึ้นไปช่วยมงเนี่ยถ้ามี skill เนี้ยคือมงบอลได้ดีเนี่ยมันจะดีกว่ากับทีมเรามากกว่านะครับต่อไปครับเป็นแบ็คที่ผมเอามาแทนสุดที่รักของผมนะก็คือชาวคันเซโลนะเป็นแบ็คสุดที่รักของผมเลยนะผมรู้สึกว่าเป็นแบ็คที่มีความสมดุลสูงนะครับแล้วก็เป็นตัวบุกที่ดีเป็นเด็กยูเว่ด้วยแต่ตอนหลังครับผมเปลี่ยนมาใช้พาสแลกครับผลสรุปก็คือ พาสแลกมันเอาเหลือเกินนะมันเข้ากับระบบทีมผมมากนะเพราะเป็นแบ็คที่เล่นปีกได้ดีกว่าแบ็คนะครับเป็นแบ็คขวาครับที่ยืนแบ็คซ้ายได้แล้วก็มีค่าพลังเท่ากันนะแต่ว่าเจ้าตัวจะถนัดเท้าขวามากกว่าเท้าซ้ายนะครับ มี skill ทุ่มบอลได้ไกลนะมีทักษะ3ดาวนะครับยังเด็กอยู่ด้วยนะ1998เองนะอยู่สวอนซี เจ้าตัวนี้มีความเร็วมีความอึดที่ดีครับพูดง่ายๆว่า วิ่งได้ทั้งเกมครับมีท้ายเกมอาจจะน้อยลงบ้างนะแต่ว่ามงบอลห่วยครับตามสไตล์แบ็คนะสูงก็ไม่มากครับ170ครับเบียดชนอะไรก็ไม่ค่อยดีนะแต่เจ้าตัวมีความว่องไวในการแย่งนั่นเองครับที่ชดเชย เจ้าตัวยังยืนในตำแหน่งบุกและขึ้นไปช่วยบุกได้ดีด้วยนะถ้าเพื่อนเป็นสายบุกที่เปิดให้แบ็คบุกนะคือไม่ได้บังคับให้แบ็คมันอยู่แค่หลังอะเป็นสายบุกเนี่ยตัวนี้ทำหน้าที่เลยได้ดีเลยนะครับยืนได้ดีมากขึ้นไปเติมเกมบุกได้ดีมากครับสำหรับพาสแลกครับ ตัวสุดท้ายครับเป็นดอนนารุมม่าครับมาแทนเชสนี่ของผมนะฝีมือการเซฟพอๆกันครับแต่ผมรู้สึกว่าดอนนารุมม่าลูกย้อยๆเนี่ยมันเคลียร์บอลได้ดีกว่านะแล้วก็ลูกเปิดเนี่ยออกมาตัดบอลได้ดีกว่าชกบอลได้ดีกว่านะครับแต่ข้อเสียของเขาเลยคือถ้าเกิดเขาเซฟลูกแรกแล้วเนี่ย เขาจะยืนอยู่ที่เดิมแล้วก็ไม่ค่อยวิ่งเข้าไปกันจุดที่อันตรายนะอย่างเช่นมุมนั้นมันกว้างเกินแล้วเขาต้องวิ่งกลับไปเพื่อไปกันโกเนี่ยเขาก็จะไม่วิ่งนะเขาจะรอให้ฝั่งนั้นยิงแล้วเขาก็โดดซึ่งหลายๆครั้งเนี่ยมันโดดไม่ทันนะครับมันไม่ทันครับต้องลุ้นให้เขายิงออกเองนะ คือความเร็วกับความคล่องตัวนี่คือเป็นเรื่องที่ เขาไม่มีนะก็ต้องแลกกันระหว่างกับพุ่งเซฟจังหวะแรกได้ดีนะกับจะพุ่งเซฟจังหวะ2ได้ดีก็วัดกันนะแต่ผมเอาจังหวะแรกไปเลยนะถ้าเคลียร์ได้ก็เคลียร์ได้เคลียร์ไม่ได้ก็เข้าไปเดี๋ยวก็ยิงคืนเอาเอง <laughs> สรุปแล้วทีมผมก็มีมูลค่าอยู่ประมาณ400กว่า M ใช่ไหมเมื่อกี้อย่างที่เพื่อนๆเห็น <coughs> มูลค่าทีมนี่อยู่ประมาณ422 ล้านนะซึ่งส่วนใหญ่ก็ เขานับจากตัวจริงหรือเปล่าผมไม่แน่ใจนะแต่ว่าตัวจริงผมราคาก็ถูกนะอย่างมอยคีนนี่ไม่ค่อยได้ใช้เลยครับพังหลังวิเอล่าก็ไม่ค่อยได้ใช้เลยครับเบนตาคูอะไรพวกนี้นี่ก็คือเอามาให้ครบอยู่แล้วนะอเล็กซานโนอะไรเงี้ยนี่วันนี้ตะลอยครับตัวหลังก็ไม่ได้ใช้เลยครับรู้สึกว่ามันเล่นไม่เข้ามือนะครับ บทจะคมแกก็คมเหลือเกินนะบทจะไม่คมแกก็หายไปจากเกมเลยนะครับเอ็มบัปเป้ครับผมยังเก็บไว้ใช้อยู่เสมอฮาซาก็ยังเก็บไว้ใช้นะเนย์มาร์ก็เก็บไว้ใช้ครับดิบาล่านี่เป็นเด็กยูเว่และตอเรสนี่ไม่อยากขายครับดิบโลเด็กยูเว่ครับซิริโนปีนี้ก็เป็นตัวปีเก่านะซึ่ง ผมก็ว่าจะเก็บไว้ตีบวก5นั่นเองครับบล็อกบาร์บวก5ครับเก็บไว้ใช้ครับคานาบาโลว่าจะลองใช้ดูนะแต่ยังไม่ได้มีโอกาสใช้นะส่วนพวกนี้ก็เป็นตัวปลดระวังครับส่วนตัวนี้เป็นตัวที่ผมชอบอีกตัวนะก็คือมาโนลัสแล้วก็บัวเต็งนะซึ่งเก็บไว้ก่อนนะครับเอาไว้ใช้นะส่วนบัวเต็งนี่ว่าจะตีบวก5นะจริงๆผมตีมันขึ้นบวก4อ่ะ3รอบแล้วแล้วก็ทั้ง3รอบนั้นนะขึ้นบวก5แตกหมดเลยนะผมก็เลยเลิกตีไปนั่นเองครับ โอเคทีมผมก็มีแค่นี้นะแล้วก็ไปดูตำแหน่งนักเตะเลยครับ ตำแหน่งนักเตะนี่มีไม่ได้รายละเอียดมากอะไรนะก็มี แบ็คเซนเตอร์แบ็กเนี่ยคู่เซนเตอร์แบ็กเนี่ยลง3ครับขึ้น1ครับเป็นฮูเมลกับฟานไดนะครับส่วนแบ็กซ้ายขวาเนี่ยผมให้บุก3เลยครับก็ค่อนข้างเสี่ยงนะสำหรับเพื่อนๆที่บังคับกองหลังไม่เก่งเนี่ยมันจะยิ่งไปกันใหญ่เลยขนาดผมบังคับพอได้นะต้องบอกเลยว่าพอได้นะยังแบบเละเทะเลยในบางแมตช์นะ แต่ถ้าแผนนี้ผมว่าเหมาะกับคนบังคับกองหลังเก่งเว้ย แต่เล่นหน้าหาโอกาสยิงไม่ค่อยได้เหมาะกับคนแบบนี้หาโอกาสยิงไม่ค่อยได้ แต่เล่นหลังเก่งอะไรเงี้ยแต่ผมมาเล่นหลังไม่ค่อยเก่งแต่ผมชอบบุกก็เลยยอมแลกเลยแพ้ก็แพ้ไปนะจนผมเนี่ยจังหวะคือจังหวะมันโชคมันช่วยทำให้ขึ้น Challenger มาได้นะครับ ก็คือแบ็คเนี่ยเน้นบุกไปเลยครับแล้วก็ให้ช่วยบุกด้วยนะนิสัยของมันนะแล้วก็กลางตัวรับครับให้ขึ้น3ลง3ครับให้ช่วยสุดนะแล้วก็ลงหลังสุดด้วยนะเน้นตัวละครที่มีความอึดนะซึ่งกองเต้มีถึง99นะน่าจะไหวอยู่นะครับโดยให้ร่วมดันสูงกับเน้นการประกบตัวครับ กุลิตครับขึ้น2ลง3ครับก็คือขึ้นไม่ต้องมากครับแต่ลงเยอะๆหน่อยให้มาช่วยกลางรับเยอะๆหน่อยนะหน้าก็ปล่อยให้คนข้างหน้าเข้าไปนะแต่ว่าให้ร่วมดันสูงนะเพื่อ ลุ้นทำประตูนะก็ จังหวะขึ้นไปทำประตูก็จะมีอาจจะมีน้อยแต่ก็ยังโอเคครับ เรียบร้อยครับให้ขึ้น3ครับลง2ครับก็ให้เน้นช่วยข้างหน้านะแต่ว่าพอบอลมาอยู่ข้างหลังมากๆนี่ก็ให้ลงมาช่วยหลังบ้างนะครับโดยให้กดดันฝ่ายตรงข้ามนะแล้วก็ไม่ยึดติดกับตำแหน่งนะให้ฟรีสไตล์ไปเลย กองหน้าทั้ง3ตัวของเราครับให้ขึ้น3ลงแค่1นะครับแต่คริสเตียโนโรนัลโดกับดีย็อกเนี่ยก็จะให้เป็นเจาะทะลุกองหลังนะครับ ส่วนเคสโวเนี่ยก็จะให้หาตำแหน่งรอจังหวะยิงนะแล้วก็ให้เข้าสกัดนะเมื่อมีโอกาสสำเร็จสูงนะครับแล้วก็ยืนตำแหน่งกลางสนามนะครับเน้นอยู่ตรงกลางไว้ให้มีตัวพักบอลตรงกลางเพื่อส่งไปทางซ้ายขวาอีกทอดหนึ่งนะครับ จบไปแล้วครับสำหรับตำแหน่งนักเตะครับต่อไปเป็นแท็กติกทีมครับแท็กติกทีมที่ผมใช้บ่อยตอนนี้ก็คือโปรขึ้นนะครับเป็นความเร็วเกม 80 ครับส่งบอล 75 ครับยืนตำแหน่งอิสระครับเกมรุกส่งบอล 85 ครับเปิดบอล 50 เข้าทำ 72 นะครับยืนตำแหน่งอิสระครับการป้องกันการกดดัน 33 ครับประกบ 33 ครับมีพื้นที่ 38 นะแล้วก็เป็นแนวป้องกันคุมโซน ในบางทีเนี่ยที่ผมรู้สึกว่าผมโดนนำขาดจะไม่เหลืออะไรแล้วเนี่ยอยากบุกเอาคืนได้สักลูก2ลูกหรืออยากพลิกขึ้นนำจนแบบคือแบบแพ้ลูกเดียวก็คือแพ้ไงก็อยากพลิกขึ้นนำบ้างนี่จะเปลี่ยนเป็นกดดันอย่างหนักครับกดดันอย่างหนักก็จะเป็นความเร็วเกม 90 ครับส่งบอล 90 ครับยืนตำแหน่งอิสระครับเกมรุกเป็นส่งบอล 75 ครับเปิดบอล 75 เข้าทำ 75 ยืนตำแหน่งอิสระครับป้องกันกดดัน 50 ครับประกบ 75 ครับมีพื้นที่ 50 ครับผม ในช่วงนี้ผมเหมือนจะเป็นหวัดนะจมูกตันๆนะอาจจะ พูดผิดพูดถูกไปบ้างนี่ขออภัยนะครับก็น่าจะมีเพียงแค่นี้ครับทีมผมครับอ่ะไปดูการตั้งค่านิดนึงนะ ตั้งค่าหน้าจอเนี่ยผมเป็นชื่อนักเตะผู้จัดการเนี่ยก็จะเป็นตามนี้เลยครับ นะ ตามนี้เลยเสียงประมาณนี้เสียงในสนามเนี่ยผมจะลดอีก เสียงผู้ประกาศอ่ะลดอีกหน่อย เสียงภาคลดอีกหน่อยเสียงผู้ชมลดอีกหน่อยโอเคน่าจะดีขึ้นนะยืนยันปึ๊บ ส่วน คนที่ตั้งค่าเกี่ยวหน้าจอเนี่ยผมไม่รู้ว่าคนที่ถูกล็อก ค่า FPS เนี่ยไว้ที่ 60 เนี่ยไม่รู้ว่าเขาเปิดตรงนี้ไว้หรือเปล่านะก็ลองปิดตรงนี้ดูนะครับอาจจะทำให้ FPS เนี่ยพุ่งขึ้นสูงก็ได้อันนี้เป็นการคาดเดาของผมนะครับเพราะผมปิดไว้นะ โอเคสำหรับวันนี้ก็ออฟบังคาขอลาไปก่อนนะครับถ้ามีเวลาเหลืออาจจะเล่นให้ดูนะสำหรับวันนี้ ก็มาแจกแผนขึ้น Challenger กันนะครับ แล้วก็ยังไม่ได้ว่างเล่นเลยนะ ซึ่งผมอยากจะพักผ่อนเอาไปเล่นในโหมด friendly หรือเล่นในโหมดอื่น หรือเล่นเกมอื่นบ้างนะครับ ในช่วงนี้นะครับ อาจจะทำคลิปฟีฟ่าน้อยลงนะ แต่ก็ดูก่อนแล้วแต่อารมณ์นะครับ อย่าลืมไลค์และ Subscribe ผมเพื่อเป็นกำลังใจด้วยนะครับ ขอให้สายฟรีทุกคนขึ้น Challenger ขึ้น World Class ให้ได้นะครับ โดยไม่ต้องเสียตังค์นะแหมสะใจดีนะเห็นปะครับสำหรับวันนี้ขอลาไปเพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย